กางเกงตัวนี้นะคะ ลูกค้าต้องการตัดขาออกที่ 3 นิ้วค่ะ เราก็ทำการวัด แล้วก็ใช้ไม้บรรทัดขีดเส้นไว้ เป็นตำแหน่งว่าเราต้องพับเย็บเท่าจุดนี้นะคะ แล้วก็เราจะทำบริเวณขาปลายขาให้เหมือนกับของเดิม คือเราวัดจากของเดิม ปลายขาเดิมเหลืออยู่ที่ 2 เซนติเมตรนะคะ เราก็ทำการวัดแล้วก็ขีดไว้เหมือนกันค่ะ เพื่อที่จะได้ทราบตำแหน่งที่เราต้องตัดออก อันนี้เส้นแรกเป็นเส้นพับนะคะ ส่วนเส้นที่2เป็นเส้นที่ต้องตัดออกนะคะ เมื่อวัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เอากรรไกรมาตัดนะคะ เราจะใช้วิธีการตัดวนโดยรอบนะคะ เพราะว่าเรามั่นใจวิธีนี้ว่ามันค่อนข้างออกมาได้ตรงนะคะ ก็ตัดวนไปรอบๆเลย ตัวนี้เป็นกางเกงที่ตัดปลายขาแบบโพ้งปลายขานะคะ เมื่อตัดเสร็จแล้วเราก็เอาปลายขาของเรานะคะ ไปโพ้งนะคะ อันนี้เราจะใช้ด้ายสีขาวเพื่อให้มองเห็นได้ชัดนะคะ ว่าเราโพ้งปลายขาค่ะ โพ้งไปรอบๆปลายขาทั้งสองขาเลยนะคะ ค่อยๆเหยียบไปค่ะ สำหรับมือใหม่ที่ใช้จักรโพ้งก็ค่อยๆเหยียบนะคะ เหยียบทีละน้อยนะคะ เมื่อโพ้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมาเย็บพับเท่ากับรอยที่เราขีดไว้เส้นแรกนะคะ เย็บไปโดยรอบเลยนะคะ พอเย็บรอบแรกเสร็จแล้วนะคะ เราสังเกตว่ากางเกงตัวนี้ปลายขาจะมีด้ายเย็บ2เส้นนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ เราต้องพลิกกางเกงนะคะ เย็บจากด้านนอกค่ะ อันนี้พอเย็บรอบแรกจะเย็บจากด้านในนะคะ พอเย็บจากด้านในเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รอบที่2เราจะเย็บจากด้านนอกนะคะ เพื่อที่มันจะได้เห็นเส้นที่เราเส้นด้านบน แล้วมันก็จะเย็บได้ตรงค่ะ อันนี้พอเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนงานเดิมเลยค่ะ งานที่ ยังไม่ได้ตัดขาออกอะค่ะ ค่ะ เรียบร้อย เหมือนเดิม2เส้นค่ะ ตำแหน่งปลายขาเท่าเดิมค่ะ